สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างมุม หกสิบ องศากันนะครับ อันดับแรกนักเรียนก็มีไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ สร้างเส้นตรงก่อนนะครับ เส้นหนึ่ง ครูใช้สีน้ำเงินแล้วกันเนาะ แทนว่าเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะ ประมาณหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาวงเวียนออกมาครับ เอาวงเวียนออกมานะ เอาไว้ตรงกลางครับ แล้วก็หุบให้มันเล็กๆหน่อยนะครับ เอาเล็กๆหน่อย เล็กๆหน่อยนะครับ ครูขอใช้วงเป็นสีน้ำตาลแล้วกันเนาะ เปรียบเสมือนว่าเป็นดินสอนะครับ ไอ้วงเนี่ย วงเนี่ยเป็นดินสอนะครับ กลางประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ ครึ่งหนึ่งนะครับ ให้มันเกิดจุดตัดตรงนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมนักเรียนใส่จุด ใส่จุดนะครับ ตรงวงเวียนนะครับ จุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับ ใส่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะวงเวียนออกจะได้รู้ว่าจุดไหนนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนยกวงเวียนออก แล้วเอาไปวางที่ ที่เส้นตรงกับส่วนของเส้นโค้งเนี่ยตัดกันนะครับ นี่นะครับ ตัดกัน เสร็จแล้วก็กางวงเวียนออก แล้วก็ลากให้มันเกิดจุดตัดครับ เดี๋ยวขอโทษนะ ใช้สีน้ำน้ำตาลเหมือนกัน ให้มันเกิดจุดตัดเหมือนกันอย่างนี้ นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วที่เหลือเราก็เอาไม้บรรทัดนะครับ ลากจากจุด เส้นแดงนี้นะครับ เส้นแดงนี้นะครับ นี่เส้นแดงนี้นะครับ แล้วก็จะเท่ากับมุม อ๋อ อันนี้ยังไม่ ยังไม่พอดีนะ อันเนี้ยนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้เนาะ ก็จะพอดีนะครับกับจุดตัดเนี่ยปิดมิดพอดีเลยนะครับ มุมนี้ก็จะได้เป็นมุม หกสิบ องศา เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ